แต่ถ้าถ่ายไปเดียวมันถึงให้งามอย่างนั้นมันปิดหน้าไปเกิ่งแล้วบ่
ร้านกาแฟสวนบัวนะครับ ตามที่ มีข่าวทางโซเชียลเนี่ยว่ามีพนักงานของเราเนี่ยติดโควิด ขอชี้แจงว่าบ่เป็นความจริงนะครับ พนักงานของเราทุกคนเนี่ยผ่านการตรวจสุขภาพไปแล้ว ทุกคนแข็งแรง บ่บ่บ่ได้เป็นโควิดอย่างที่เป็นข่าวนะครับขอเรียนชี้แจงกับลูกค้าทุกท่านด้วยครับลูกค้านะครับ มาใช้บริการที่ร้านกาแฟสวนบัวตามปกติ อยากสร้างความมั่นใจให้ลูกค้านะครับว่า ร้านกาแฟสวนบัวปลอดจากโควิดครับผม ฆ่าเชื้อแต่เราแบบนี้เราผมมี มี ยึดทองผม